อย่าบอกให้รู้ไว้
ว่าผมยังอยู่ตรงนี้และไม่เคยหนีไปไหน
ไม่เคยไปไหน
Yeah กูนั่งคุยอยู่กับ my homie
อยู่กับ my homie
ผมทยาสีสันน่ารักเสมือนกับ pony
She like a pony.
Pour some drink แล้วกูนั่ง sip อยู่กับ my brody หัวใจกูโคตรจะเหงาแล้วนะ
I sip and drink.
I'm feeling lonely และผมขอโทษที่จำเป็นจะต้องทิ้งเธออยู่คนเดียว
I'm feeling lonely.
ขอโทษที่ทิ้งเธอไว้ข้างหลังและไม่หันกลับไปเหลียวเรื่องนี้มันมีแค่ผมกับเธอเท่านั้นคนอื่นไม่เกี่ยว
ไม่ให้กลับไปเหลียว คนอื่นไม่เกี่ยว
เธอไปพูดกับไอ้หมอนั่นได้ไงว่าพวกผมนั้นไม่เฟี้ยว
What the fuck
หรือว่าเธอกลัวเสื้อผ้าชุดใหม่ของเธอนั้นมันจะเปื้อน
กลัวมันเปื้อนนะ
กลัวอนาคตที่เธอวางไว้นะกลัวว่ามันจะเคลื่อน
กลัวมันเคลื่อนนะ
เธอไม่หันมาสนใจเด็กสลัมเธอหายกันไปเป็นเดือนเธอบอกข้างถนนมันอันตรายเธออยากเข้าไปในเมือง
เธอหายกันไปเป็นเดือน What the fuck
และเธอจะเหงาเหมือนกันบ้างไหม
Yeah.
วันที่ข้างกายเธอไม่มีใคร
ที่ไม่มีใครอะ
ผมแค่อยากบอกให้รู้เอาไว้
อย่าบอกให้รู้ไว้
ว่าผมยังอยู่ตรงนี้และไม่เคยหนีไปไหน
ไม่เคยไปไหน
Yeah กูนั่งคุยอยู่กับ my homie
อยู่กับ my homie
ผมทยาสีสันน่ารักเสมือนกับ pony Pour some drink แล้วกูนั่ง
She like a pony.
sip อยู่กับ my brody หัวใจกูโคตรจะเหงาแล้วนะ
I sip and drink.
I'm feeling lonely ยาที่กูเพิ่งชงลงไปในแก้วมันโคตรจะขมพวกผมโคตรจะงงว่าเธอก็ไม่ใช่นมแต่โคตรจะหวาน
Yeah. I'm feeling lonely. ใส่ไปซะเยอะเลย
ก็ แบบว่าถ้ากินกาแฟเธอไม่จำเป็นต้องใส่น้ำตาล
What the fuck
ไม่ว่าจะกุชชี่ลุยวีพวกผมก็มีแต่เธอต้องการ
ไม่ต้องใส่เลย Louis V bag.
แต่มีอยู่สิ่งเดียวที่พวกผมไม่สามารถจะให้ มันไม่ใช่สิ่งมันไม่ใช่ของที่ผมสามารถจะให้ ไม่เกี่ยวกับเงินไม่เกี่ยวกับทองไม่เกี่ยวกับเงินที่ใช้นั่นก็คือหัวใจขออนุญาตให้ผมเอาเก็บมันไว้
Damn. โอ้
เพราะผมไม่สามารถที่จะให้
ที่จะให้
กับผู้หญิงที่คิดว่าผมไม่ใช่เธอไม่อ่ยากลำบากอยู่ข้างถนนใช่ไหม
เธอยังไม่ใช เธออยากสบายใช่ไหม
ไอ้เรื่องนั้นพวกผมก็เข้าใจ
งั้นเธอก็ไปเถอะ
ผมไม่ใช่ผู้ชายที่เธอนั้นใฝ่งั้นเธอก็ไปเหอะโลกใบใหม่ที่เธอต้องการจะไปมันอยู่ไม่ไกลเหอะบทพูดลาให้เธอนั้นทิ้งมันไว้แล้วเธอก็ไปเถอะ
งั้นเธอก็ไปเลย มันอยู่ไม่ไกลหรอก